นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชแสดงความเห็นกรณีอัยการสูงสุดสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยระบุว่าเมื่ออัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรในข้อหากระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยไม่เลื่อนการมีคำสั่งออกไปตามคำร้องของทนายความที่อ้างว่านายทักษิณป่วยติดเชื้อโควิดนั้นเป็นการสื่อให้เห็นว่าดีลลับทางการเมืองมีปัญหาดีลการไม่ลงตัวระหว่างนายทักษิณกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมซึ่งนับจากนี้ไปนายทักษิณก็ตกเป็นผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างสมบูรณ์แบบ การที่สำนักงานอัยการสูงสุดนัดนายทักษิณในวันที่สิบแปดมิถุนายนเพื่อนำตัวไปส่งฟ้องต่อศาลนั้นถือว่านายทักษิณกระทำความผิดคดีใหม่ผิดเงื่อนไขการพักโทษของกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติซึ่งในทางปฏิบัตินักโทษคนใดที่อยู่ระหว่างการพักโทษเมื่อไปก่อความผิดซ้ำหรือกระทำความผิดใหม่จะต้องนำตัวสู่เรือนจำทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นในกรณีของนายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนักโทษที่อยู่ในระหว่างการพักโทษและได้มีความผิดใหม่เป็นการกระทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและตกเป็นผู้ต้องหาแล้วกรมคุมประพฤติจะต้องส่งตัวกลับให้กรมราชทัณฑ์เพื่อนำนายทักษิณซึ่งเป็นนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษแต่มีความผิดใหม่อีกกลับสู่เรือนจำตามแนวปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติ ผมมีประสบการณ์ตรงนี้เรื่องนี้เห็นเพื่อนนักโทษหลายคนที่อยู่ระหว่างการพักโทษได้ไปกระทำความผิดซ้ำเช่นเสพยาเสพติดถูกจับเมาแล้วขับหรือไปทะเลาะวิวาทก็จะถูกถอนการพักโทษนำตัวเข้าสู่เรือนจำทันทีในกรณีของนายทักษิณจะต้องจับตาดูว่ามีการอ้างสิทธิความเป็นนักโทษเทวดาโดยไม่ต้องเข้าเรือนจำอีกหรือไม่และจะมีการปฏิบัติแบบสองมาตรฐานเหมือนกับเคยที่ปฏิบัติมาหรือไม่